สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลังจากที่เลขออกครับ ผมได้เอาคลิปของยายนกครับ เอาให้ทุกคนได้เบิง ถ้าหากว่างวดไหนครับ เลขไม่เข้าสามตัว ผมก็จะบอลง แต่ถ้าว่ามีคลิปของไผที่ว่าเลขเข้าสามตัวตรงๆ ผมจะเอาลงให้ทุกคนได้ดูย้อนหลัง ซึ่งมีหนึ่งคนครับที่ว่าเลขฝัน ซึ่งเลขเข้าหกศูนย์หก สามตัวตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะครับ นั่นคือความฝันของ ยายนกครับ คือเลขหกศูนย์หก จริงๆแล้วเพิ่นฝันได้เลขหกศูนย์เจ็ด แต่ยายนกเพิ่นบอกว่า เวลาซื้อเลขเนาะ บางครั้งก็ซื้อขึ้นซื้อลงแล้วแต่ แต่ส่วนตัวของยายนกครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลง เพิ่นก็มักเลข หกศูนย์หกด้วย หลังจากที่เลขออกแล้ว ผมก็ได้โทรไปหาเราเหมือนกันครับ ก็ตื่นเต้นกับเราไหมตื่นเต้นกับเราหลายเติบเหมือนกัน เราถือเลขสามตัวตรงๆ มื้อนี้ครับ ผมก็จะมาบอกว่ามีที่ไหนเข้าบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ครับจะเป็นเลขสองตัวศูนย์หก กะหลายพอสมควรนะ เยอะมากครับศูนย์หก โดยเฉพาะ ศูนย์แปดหก แปดศูนย์หก เยอะจริงๆครับ หลายคนที่ว่าที่เบิงน่ะจะรู้เลยว่าศูนย์แปดหกเยอะมากแปดศูนย์หกเยอะมาก นั่นแหละครับ จริงๆแล้วนะ ถ้าหากว่ามันออกแปดศูนย์หก ผมคิดว่าคนทั้งประเทศน่าจะได้ตังค์ครับ แปดศูนย์หกมันดังหลายครับ สุดท้ายมาหกศูนย์หก เฉยเลย ก็ต้องขอกราบขออภัยครับ ที่ว่าเลขมันบ่เข้าสามตัวตรงๆแบบหลายๆคลิปเนาะ แต่ความฝันของเยนกนี่ก็คือก็คือก็ถือว่าเข้าตรงๆอยู่ครับ ก็เหมือนที่ว่าครับ หลังจากที่เลขออกก็มีทั้ง การได้โชคและก็ การเสีย เสียโชคไป การแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าถูกเลขถูกลอตเตอรี่ ก็เอาเอาเอาไหมครับเอาไหมงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดเดี๋ยวลุ้นไปนำกัน ส่วนตัวผมครับผมขอบอกไว้ก่อนว่า มื้อนี้ ผมก็จะมาบอกเลขต่องวดของผมเหมือนเดิม และก็ที่สำคัญครับที่ว่าผมอยากจะบอกครับ ผม มีของ เล็กๆน้อยๆให้กับ บางคนครับ ซึ่งผมอาจจะบ่ได้ให้ทุกคนหรอก เพราะว่าถ้าให้ทุกคนครับ คงจะบ่ครบกัน นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ อาจจะลุ้นครับถือว่า ลุ้นเอาครับอาจจะมีบางคนที่ว่า ได้ของที่ระลึก จากผมไปคือผมให้ ด้วยใจครับอันนี้คือของที่ว่าผม บูชามาเกือบห้าปี แล้วมันเป็นของมงคลสำหรับผมที่ทำให้ผม ถูกเลขมาตลอด ถึงจะไม่ถูกเป็นแสนเป็นล้าน คือแต่ก่อน แต่ก็อย่างน้อยก็ถูกมาตลอดครับ หลายคนจะเคยเห็นว่าผมถูกเลขบ่อย จริงครับ ผมถูกเลขบ่อยจริงๆครับ และก็งวดหกศูนย์หกเนี่ย ผมบอกตามตรงครับว่าผมก็ถูก แต่ว่าผมไม่ขอบอกจำนวนเงินดีกว่าว่าผมถูกเท่าไหร่นะครับ บอกแค่ว่าผมถูกเหมือนกันครับ ผมก็เลยมีของเล็กๆน้อยๆครับ จากกบนาอยากให้กับทุกคนแหละครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เนาะอาจจะได้แค่เป็นบางคนครับ มือนี้ครับ ผมจะมาบอกเลขต่องวดของผมงวดเมื่อกี้ครับ ผมบอกเลขต่องวดไปเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะมันไม่ออกครับ มันไปออกของงวดก่อน มือนี้ครับ เลขต่องวดของผมครับ ผมบอกเลยว่า สิบหก กันยายน หกเจ็ดเนี่ยคือมันเป็นเลขที่แปลก ผมให้เลข แปดแปดเก้า เลขต่องวดของกบนาครับ ก็คือเลข แปดแปดเก้า ครับ นี่คือเลขต่องวดของผม อย่าลืมไปตัดเลนครับ อาจจะเป็น แปดแปด หรือ แปดเก้า หรือ แปดแปด เนาะนะครับแปดมันสองตัว ไม่แน่มันอาจจะเป็น สองแปดเก้า ก็ได้แต่ลองมึงครับ แต่เลขต่องวดของผมครับงวดนี้คือ แปดแปดเก้า นี่คือเลขต่องวด ส่วนเลข สามตัว หกศูนย์หก ครับ มีหลายเจ้ามากที่ว่าเคยเล่าความฝันแล้วมันเข้า มีหลายคนมากครับ มันเข้า แต่ว่าล่าสุดเมื่อกี้อ่ะคือ ศูนย์หก นี่คือเยอะมาก ศูนย์หก เยอะมาก เก้าสี่ แทบจะไม่ค่อยมีเลยครับ เก้าสี่ ผมบอกแล้วครับว่าเลขส่วนใหญ่ที่ว่าผมเอาความฝันมาเล่าเนี่ย จะเป็นเลขบนซะส่วนใหญ่ ทุกคนครับที่ว่าเคยฟังความฝันตั้งแต่ก่อนหรือกำลังมาฟัง ผมขอบอกไว้ก่อนว่าเลขของผมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขบน ซึ่งมันเป็นเลขบนจริงๆครับนะครับ นี่คือเลขต่องวดของผมครับ คือ แปดแปดเก้า ไม่สวยครับ มาบ่มาบูฮูครับ แต่ว่าผมก็ซื้อของผมแบบเนี้ยตลอดเลย นี่ครับคือเลขต่องวด ผมจะไม่ขออธิบายนะครับว่าเลขศูนย์หกเนี่ยมีที่ไหนเข้าบ้าง แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนครับว่ามีเยอะพอสมควรครับ มีเป็น สิบ สิบ เกือบ ยี่สิบ เจ้าเลยครับ ที่ว่า ศูนย์หก หกศูนย์นะ แปดศูนย์หก แปดหกศูนย์ ศูนย์แปดหก กันสิครับ คือเยอะมากครับตัดเล่นนะครับ จังๆกับมีเหมือนกัน แต่จังๆที่สุดก็คือฝันยนกคือ หกศูนย์หก ครับ มือนี้ครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกเมื่อกี้เนาะ อยากจะบอกเมื่อกี้ครับ ถ้าหากว่าใครครับ ฟังถึงตอนนี้ ผม ทุกคนหูจักผมมา ผมทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย ทั้งหมดมาประมาณเกือบ ห้าหก ปีแล้วครับ ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ปีเต็มครับ ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแนวทางตัวเลข แล้วก็เกี่ยวกับความศรัทธาความเชื่อเนี่ยคือประมาณ ห้า ปีกว่าแล้ว สิ่งที่ผมถือมาตลอดครับ สิ่งที่ผมถือแล้วก็บูชามาตลอด เป็นของมงคลที่ว่าผมถือมา ซึ่งผมอยากจะให้กับบางคน แต่ก็อยากให้ทุกคนนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าคนเยอะมาก แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะให้ใครบ้าง แต่ ผมให้ทุกคนครับ เบิง คือสิ่งที่ผมจะ มอบให้ครับ เป็นของเล็กๆน้อยๆครับที่ว่าผมอยากจะให้กับทุกคนมันเป็นของมงคลสำหรับผมที่ว่าผมถือมา ที่ทำให้ผม ถูกเลขถูกหวย ถูกลอตเตอรี่มาตลอดตลอดแทบจะทุกงวด หลายคนครับถ้าหากว่าดูคลิปนี้อยู่จะรู้ว่าผมถูกเลข บ่อย เหมือนกันแต่ว่าผม พักหลังๆมานี่ครับผมจะไม่บอกว่าผมถูกเยอะเนาะ ผมจะเฮ็ดเหมือนกับคนบ่ถูกเลขนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ครับผมก็อยากถูกเลขสามตัว แต่ถูกสองตัวเนี่ยคือมันถูกไม่ค่อยเยอะแต่ถูกสามตัวนี่คือถูกมาเหมือนกัน โดยเฉพาะมันหมาดครับคือหกศูนย์หกผมก็ถูกเหมือนกันงวดนี้เพราะว่าผมก็ซื้อตามแนวทางความฝันของแต่ละคนแหละครับบังเอิญว่าผมก็ไปถูกตรงกันกับความฝันของยายนก นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าผมได้โชคมาเลยครับ เพราะว่าผมห้อยของมงคลไว้ กับตัวนี่บูชามาผมบูชากับตัวมาเนี่ยประมาณห้าเกือบห้าปีแล้วครับ เดี๋ยวผมใช้ทุกคนเบิ่งครับเนาะที่ว่าผม จะให้กับทุกคน เป็นของที่ระลึก จากกบนาครับ อาจจะบ่ได้ใหญ่หลวงครับอันนี้คือผมไม่ได้ให้ทุกคนดูดูสอยดูอย่างครับแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนดูตรงที่ว่าผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ที่ว่าผมห้อยอยู่ครับเนี่ยเนี่ย เรียกว่า ตุ้มมหามงคล หลวงปู่สวงครับ เอิ่นว่าตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวง ที่ว่าผมบูชามาเกือบห้าปี นี่แหละคือตัวนี้แหละครับนี่ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเบิ่งชัดๆครับ เนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่ผมจะ มอบให้กับ บางคนครับที่ว่าอาจจะได้ โชคจากผมนะเนาะครับเนาะนี่แหละตัวนี้แหละ ทุกคนครับถ้าหากว่าอยาก ร่วมรับ ตุ้มมหามงคลจากผมเนี่ย แอดแอดไลน์มาครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแจก ทั้งหมดยี่สิบ ท่านครับ ผมจะให้ ทั้งหมดยี่สิบท่าน ถามว่าเยอะไหมสำหรับตัวผมเนาะ ก็อาจจะเยอะเยอะอยู่ครับแต่สำหรับบางคนอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมบอกกันครับว่า ก็มีมูลค่าเติบนึงอยู่ครับเนี่ยเนี่ยนี่ที่ผมจะให้ครับเนี่ยคือตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวง นี่แหละตัวนี้แหละ ผมบอกไว้ก่อนครับว่า เฮ็ด ตั้งแต่สมัยถ้าหากว่าใครเคยดูที่ว่า ช่วงที่แม่ผมเสียครับ ช่วงที่แม่ผมเสียผมจัด จัดงานแม่ของตัวเองครับ ผมบ่มีเงินเลย ผมขอจากหลวงปู่สวงนี่แหละครับ ผมจัดงานแม่ผมเนี่ยสามวันสามคืนฉายหนังสามวันสามคืนมีมหรสพทั้งสามวันสามคืนผมใส่เงินไปประมาณเกือบล้านบาทครับล้านกว่าบาทเลย ผมบ่มีเงินเลย ก่อนที่ว่าผมจะจัดงานครับผมถูกเลข ผมถูกเลขแล้วก็ถูกลอตเตอรี่เนี่ย เพราะว่า เนี่ยครับอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆครับเนี่ยนี่แหละคือผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เป็นที่ระลึกครับ ลอง add ไลน์มานะครับเด้อ add ไลน์มาดู เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ กับ บางคนที่โชคดีครับ ยี่สิบท่านครับ มูลค่า ผมบอกเลยครับว่า เป็นหมื่น มัน มีมันมันกะเป็นจำนวนเงินก็ หลายพอสมควรครับ ถ้าหากว่าบางคนน่ะถ้าหากว่าได้ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกจากผมนะครับเป็นของที่ระลึกจากผมถ้าหากว่าผู้ใดบ่ได้ครับก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะเพราะว่าขนาดการการเสี่ยงโชคซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่มันยังมีการเสี่ยงโชคนะแต่อันนี้คือผมอาจจะสุ่มสุ่มให้เนาะครับเนาะอย่าเพิ่งว่ากันแต่สำหรับใครอยากได้บูชาหรือว่าอยากได้เป็นของที่มงคล ห้อยไว้เหมือนเหมือนเหมือนกับผมจังซี่ ก็ ลองติดต่อผมได้ทางไลน์นะครับเนี่ย ผมห้อยผมห้อยแบบนี้มานี่คือได้สักพักแล้วครับ ผมขอบอกไว้ก่อนครับว่า ทุกคนก็จะได้พร้อมกันครับ ขนาดของเฮียตีครับเฮียตียัง ยังสั่งสั่งล็อกมาเลยครับ หลายคนมากครับเพิ่นสั่งล็อกมามากับผมแล้วเรียบร้อยเนี่ย แบบเนี้ย โดยเฉพาะคนที่เล่าฝันให้ผมฟัง เพิ่นสั่งล็อกกับผมเรียบร้อยแล้วอยากโทรคุยเรื่องสอบถามเกี่ยวกับ ตุ่มมหามงคลหลวงปู่สวงตัวเนี่ย ทักสอบถามได้ครับทางไลน์นะครับเนาะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าหากว่าทักไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องเงินนะครับ ไม่มีครับผมไม่เคยได้รับเงินผมไม่เคยแบบเอาเงินจากใครนะครับบ่แม่นว่าทักไปแล้วไม่ใช่ผมนะต้องทักไปแล้วต้องคุยกับผมนะครับถึงถึงจะเป็นตัวจริงทักมาแล้วเอิ้นเอาเงินอย่างนี้สิคือ ไม่ใช่ตัวผมนะครับอาจจะบอกยาวหน่อยนึงครับแต่ว่าผมบอกว่ากันครับว่ายี่สิบท่านครับที่ว่าผมจะ มอบให้ ยี่สิบท่าน รวมมูลค่าก็ หมื่นกว่าครับ หมื่นกว่า อันนี้คือเป็นน้ำใจจากผมนะครับที่ว่าผมอยากมอบให้กับ หลายๆคนเหมือนกันครับแต่ว่าผมกับบ่ได้ รวยพอปานนั้นนะครับเนาะพอพอจะแจกหมดทุกคนได้ แต่ว่าอาจจะแจกประมาณแค่ยี่สิบท่านครับยี่สิบท่าน แต่ว่าของเนี่ยเฮียตีกะสั่งจากผมเป็นที่เรียบร้อยครับ พี่สากะสั่งจากผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แม่หงเรียบร้อยแล้วครับ โดยเฉพาะยายนกครับมันมาเลยครับกะสั่งจากตัวนี้แหละครับผมแล้ว คือเรื่องราคาเรื่องหยังครับ ค่อยคุยกันผ่านไลน์นะครับเนาะอันนี้คือตุ้มมหามงคลหลวงปู่สวงที่ว่าผมเฮ็ดขึ้นเอาไว้นำโชคเอาไว้ให้ผมได้มีโชคลาภที่ผ่านมามื้อนี้อาจจะยาวหน่อยนึงครับ แต่ว่าใครที่ฟังอยู่ครับ อย่าลืมแอดไลน์ผมนะครับ แอดไลน์ไปอาจจะได้เป็นของที่ระลึกจากผมก็ได้ครับยี่สิบท่านครับ ที่ว่าผมจะมอบให้จากจากใจจากความรู้สึกที่ว่าผมอยากให้ทุกคนครับกะบ่มีบ่มีหยังมอบให้เนาะปกติผมกับบ่เคยได้รับเงินจากไผบ่เคยได้อิหยังจากไผแล้ว แต่นี่คือจากผมครับ คือผมให้นะครับ ให้ทุกคนเอาไปบูชา ให้ทุกคนไปเอาไปดูครับเผื่ออาจจะได้โชคขึ้นมาบ้าง อาจจะยาวหน่อยนึงครับ แต่ว่าคลิปนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้โชคได้ยังเหมือนกันครับผมนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้บูชา ส่วนคนอื่นครับที่ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเสียใจครับ ลองคุยกันผ่านไลน์ก็ได้ครับเผื่ออาจจะอยากจะได้ไปบูชา สักตุ้มสองตุ้ม คนอื่นอาจจะเรียกเรียกหยังกะไม่ว่าครับ แต่สำหรับผมผมเรียกตุ้มมงคล ตุ้มมงคลหลวงปู่สวง เพราะว่าผมบูชาบนหิ้งพระมาเกือบห้าปีเหตุให้ผมหมดหนี้หมดสินหลายๆอย่างครับ แบบสิ่งแปลกๆมันก็เกิดขึ้นได้เลยนะครับนี่นี่คือสิ่งที่อยากอยากบอกครับ จริงๆแล้วผมก็อยากบอกกับทุกคนมาได้ประมาณสักพักหนึ่งแหละครับ แต่ว่าผมรอช่วงรอเวลา รอช่วงกลางพรรษา เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับดวงเปิด ถ้าหากว่าช่วงกลางพรรษาครับ มันจะเป็นอะไรที่ดวงเปิดสำหรับสำหรับผม แล้วก็ทุกคนอาจจะเอาไปบูชาแล้วอาจจะดวงเปิดก็ได้มื้อนี้ครับบ่มีหยังครับ ผมบอกไว้ก่อนครับว่า ยี่สิบ ท่านแรกครับ แอดมาครับ แอดมาเลย ผมจะให้ทุกคนฟรีๆยี่สิบท่านแรกยี่สิบท่านแรก เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่าซูมนะครับเนาะว่าจะมีใครได้บ้าง เดี๋ยวรอครับ บางคนอาจจะบ่ฮู้จักว่าแอดไลน์นะครับ ลองให้ลูกหลานครับ ไปแอดให้ครับนะครับ ลองเบิ่งครับ หน้าตาผมครับ อยู่ในไลน์ครับก็จะเหมือนกับอยู่ใน YouTube นี่แหละเฮ็ดหน้าจังซี่ครับ เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยไลน์ผม แต่ถ้าคุยครับ คุยผ่านไลน์มันจะคุยรายละเอียดมากกว่าสำหรับมื้อนี้ครับบ่มีหยังครับ ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวรอติดตามความฝันของแต่ละคนอีกรอบนึงนะครับเนาะขอบคุณหลายสวัสดีครับ